สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ มาถึงตอนสุดท้ายตอนจบแล้วคือตอนที่ 12 นะครับ ในหัวเรื่องก็คือว่าการแบ่งปันเรื่องราวของการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ คำถามก็คือทำไมล่ะ เราถึงต้องแบ่งปันประสบการณ์การฟื้นคืนของเรากับผู้อื่น ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ อย่างในมุมมองของผมที่อยากแบ่งปันก็คือ การที่เราได้มีโอกาสทบทวนตัวเอง ว่าเราฟื้นคืนตัวเองมาได้อย่างไร มีกระบวนการคิดการปฏิบัติ อย่างไร เราถึงฟื้นคืนได้ มันเป็นการทบทวนและตอกย้ำตัวเองในสิ่งที่ดี สิ่งที่เราทำได้สำเร็จ และเราสามารถจะกลับมาใช้สิ่งเหล่านี้ได้อีกนะครับ ถ้าเราอยู่ในสภาวะยากลำบากเหมือนที่เคยเป็น นะครับ หัวข้อถัดไปก็คืออยากจะชวนพวกเรามาคิดดูว่า แล้วถ้าเราจะต้องฟังเรื่องของการฟื้นคืนสู่สุขภาวะของคนอื่น เราได้ประโยชน์อะไร แน่นอนครับ หลายๆ ครั้งเวลาที่คนเราติดอยู่กับปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อาการใดอาการหนึ่ง การที่เราได้ฟังประสบการณ์จากคนอื่น มันช่วยเติมเต็ม ช่วยเปิดช่องทาง เพิ่มช่องทางให้กับเรา ในการฟื้นคืน เช่นเดียวกันหรือไม่ นะครับ สุดท้ายแล้วในการ เล่าเรื่องการฟื้นคืนสู่สุขภาวะเนี่ย นะครับ มันจะทำให้เราเชื่อมโยงกัน แบ่งปันประสบการณ์กันได้ดียิ่งขึ้นหรือเปล่า นะครับ โดยวันนี้จะแนะนำ7ขั้นตอนง่ายๆในการเล่าเรื่อง แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ข้อที่1คือการเตรียมตัว เตรียมข้อมูลอาจจะจดหัวเรื่องไว้เป็นข้อๆว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง เตรียมร่างกายให้สดชื่น ล้างหน้าล้างตา เพิ่มความกระฉับกระเฉงของเรา นะครับ ข้อที่2คือลองรวบรวมภาพจำความรู้สึกต่างๆ ความคิดเรื่องราวต่างๆที่มีเนี่ยนะครับ รวบรวมเข้าด้วยกัน โดยเราอาจจะเขียนออกมา เป็นหัวข้อย่อย ที่เราเตรียมการไว้ ก่อนที่เราจะแบ่งปัน นะครับ ข้อที่3คือลองวางโครงร่างดูครับ ว่าเราจะขึ้นต้นยังไง เล่าอะไรแล้วก็จบยังไง นะครับ เสร็จแล้วในข้อที่4ก็ลองลงลึกไปอีกครับว่าในประเด็นไหนที่เราอยากจะเน้น เราอยากจะเพิ่มเติม อยากจะยกตัวอย่าง นะครับ แล้วก็วิธีที่5ลองวางรูปแบบดูครับว่าเราจะพูดคุยออกมาในแนวไหน แบบเป็นกันเองสบายๆ หรือเน้นไปที่ประสบการณ์ หรือเน้นไปที่ตัวอย่าง หรือวันนี้เราอยากจะพูดถึงหลักการสำคัญที่เรา ปิ๊งแว็บ get idea ขึ้นมา ระหว่างทางที่เราฟื้นคืน นะครับ เสร็จแล้วใน ข้อที่ 6 ก็คือ เราลองปรับให้มันพอดีครับ ทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยรายละเอียดมันหลายส่วน แต่เราจะนำมาใช้นำมาพูดคุยแค่ไหนให้มันลงตัวนะครับ แล้วท้ายที่สุดนะครับ เราก็แบ่งปันเรื่องราวของเราออกไป นะครับ ระหว่างตัวเราเพื่อนฝูง นะครับ เพราะว่ายิ่งคุณให้ออกไปเท่าไหร่ ความรู้สึกปิติจากการเห็นผู้อื่นมีความสุขหรือได้รับประโยชน์จากสิ่งที่คุณแบ่งปันนั้น มันจะกลับคืนมาให้คุณอย่างที่คุณนึกไม่ถึงเลย นะครับ ในท้ายที่สุดนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจ และเดินก้าวไปกับเพื่อนพี่น้องทุกท่านในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ ติดขัดอะไรหรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ เชื่อมโยง มา ในความคิดเห็นด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไลน์ตรงส่วนตัวมาที่ LINE ID ของผม ไกร SOS KRAI SOS นะครับ และพบกันอีกนะครับในหัวข้อใหม่ๆที่เพื่อนๆสนใจ และแจ้งเข้ามา แล้วเราจะมาร่วมแบ่งปันกันในคราวถัดไปครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ